สวัสดีค่ะคุณรัง
ผมโทรหาพี่เมธแล้วพี่เมธไม่รับเลยพี่เมธไปไหนอะครับ
คุณเมธไม่อยู่ค่ะออกไปข้างนอกกับ เออ ครูมันค่ะ
ฮะ คู่มั่นเหรอ นี่พี่เมธไปมั่นกับใครตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยทำไมผมไม่รู้เลยอะ
นั่นเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ค่ะ ว่าแต่คุณรังมีอะไรให้พี่รับใช้คะ
เออคือพี่สุช่วยออกมาเจอผมข้างหน้าบ้านหน่อยได้ไหมครับ ตอนนี้มันเป็นเวลานอนกลางวันของคุณแม่นี่ฮะ ออกมาเถอะพี่ท่านไม่สนใจใครหรอกตอนเนี้ย ดีครับพี่สุ ขอบคุณนะครับพี่ที่อุตส่าห์ออกมาเจอผมอ่ะ
ถ้าพี่ไม่ออกมาคุณรังก็จะเข้าไปใช่ไหมล่ะคะ
<sighs> คือ ผมมีเรื่องอยากจะให้พี่สุช่วยหน่อยอะครับ จริงตอนแรกก็จะปรึกษาพี่เมธแหละ แต่เขาปิดโทรศัพท์อะ
ก็พี่บอกแล้ว
พี่สุว่า พี่ว่าคุณแม่เนี่ยท่านจะโอเคไหมครับถ้าเกิดผมจะให้ท่านไปช่วยสู่ขอผู้หญิงอะ
แต่ทำไมคุณรังไม่ให้คุณเมธไปล่ะคะ
ก็ผมต้องให้เกียรติครอบครัวฝ่ายหญิงเขาไงครับพี่ เอาจริงๆก็พี่เมธก็แก่กว่าผมไม่กี่ปีอะ งานนี้ผมลองคิดทบทวนดูดีหมดแล้วครับ ว่ายังไงก็ต้องเป็นคุณแม่คนเดียวเท่านั้น นี่ทำไมพี่สุทำหน้างั้นนะฮะ พี่ว่าคุณแม่ท่านจะด่าผมใช่ไหม ผมเตรียมใจไว้หมดทุกรูปแบบแล้วครับพี่ด่าก็ด่าเหอะแรงแค่ไหนผมก็รับได้ทั้งนั้นน่ะขอแค่เขายอมไปเป็นเถ้าแก่ให้ผมก็พอ ผมลองมาคิดคิดดูแล้วนะว่างานเนี้ยถ้าเกิด ผมเอาความจริงใจเข้าสู้เนี่ย ท่านอาจจะเมตตาผมก็ได้
ไม่มีทาง
คุณแม่ครับ กรุณาผมสักครั้งหนึ่งเถอะนะครับ
หน้าด้าน แกกับฉันตัดญาติขาดอีโต้กันแล้ว แกไม่ใช่ลูกฉัน ฉันไม่ใช่แม่แก ฉันมีลูกคนเดียวคือราเมศ เท่าที่ฉันสิ้นเปลืองข้าวแดงแกงร้อนราดหัวแกมาจนโตมานั่งเนรคุณฉันอยู่นี้ก็ดีเลิศประเสริฐศรีที่สุดแล้ว
คุณแม่ครับ ผมจะรบกวนคุณแม่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นน่ะ คุณแม่ช่วยผมเถอะนะครับ
แกมันพวกนอกคอกเสเพล มีแต่ทำให้ฉันอับอาย ขนาดใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องยังไม่เห็นความดีแกเลย นางผู้หญิงคนนั้นก็คงเหมือนแกแล้วแหละถึงได้ปล่อยให้ท้องโยท้องโตขึ้นมาได้ มันก็คงจะเสเพลเหมือนกัน มันยอมลงทุนปล่อยให้ท้องโยขนาดนั้นก็เพื่อที่จะจับแกมันคงคิดว่าแกเป็นมหาเศรษฐีไฮโซโก้หรูสิแล้วตอนนี้เป็นยังไงมันคงรู้แล้วแหละว่าแกมันไอ้
พอสักทีเถอะครับคุณแม่
ยังไม่พอ ไอ้หน้าด้าน ไอ้หน้าด้าน ขนาดฉันไล่แก ยังกับหมูกับหมาเนี่ยแกยังซมซานกับไม้ฉันด่าได้อีกอย่างเงี้ยฮะไม่เรียกว่าหน้าด้านแล้วจะเรียกว่าอะไร ไอ้หน้าด้าน สรรหายังไงก็ไม่รู้จะเอาคำไหนมาด่ากันแล้วไอ้หน้าด้านไอ้หน้าด้านไอ้หน้าด้านไปเลยออกจากบ้านฉันไปเดี๋ยวนี้ไอ้หน้าด้าน โธ่ไอ้หน้าด้าน
คุณรังคะ คุณรัง ไม่สำเร็จใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวพี่จะไปเป็นเถ้าแก่ให้คุณรังเอง
พี่สุ
พี่แก่กว่าคุณเมธ น่าจะทดแทนกันได้
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่
ไม่เป็นไรค่ะ คุณรังจะให้พี่ไปเมื่อไหร่ก็บอกเลยนะคะ
ขอบคุณมากจริงๆนะพี่
ฉันจะใช้เวลาหมดทั้งชีวิตเพื่อ